สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย เรื่องราวตำนานของยอดบุรุษ ผู้มากทั้งวิชาสรรพวุธ และอาคมมนต์คาถา ในขุนแผน สองห้าสี่ห้า คำเตือน คลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปหนีไปไหนนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในกรุงศรีอยุธยา สมัยที่พระพันวษาขึ้นครองราชย์เหตุบ้านการเมืองในตอนนั้น รุ่งเรืองยิ่งนัก เรื่องค้าขายกับพวกฝรั่งต่างชาติ ยามนั้นสุพรรณบุรีเป็นหัวเมืองใหญ่ที่อยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา จนอยู่มาวันหนึ่ง พระพันวษาเสด็จประพาสที่เมืองสุพรรณและได้ออกคำสั่งให้ขุนไกรพลพ่าย แม่ทัพใหญ่ประจำกองทะลวงฟัน ทหารเอกผู้เก่งกล้า ไปทำการต้อนฝูงควายเถื่อน มาให้พระพันวษาดูเล่น หากทำสำเร็จก็จะได้รับรางวัลอย่างงาม ก่อนออกไปทำงาน ขุนไกรก็มาลาเมียสุดที่รักที่ชื่อว่าทองประศรีและระหว่างที่ขุนไกรกำลังควบม้าออกไป พลายแก้ว ลูกชายของขุนไกรที่กำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆ ก็ได้แอบวิ่งตามไปดูพ่อทำงาน แต่ปรากฏว่าขุนไกรนั้นทำภารกิจล้มเหลว เพราะดันต้อนฝูงควายเข้ามาทำลายพระพาที่ประทับ จนพังพินาศ นั่นทำให้พระพันวษาโกรธมาก จึงออกคำสั่งให้ลงโทษขุนไกรโดยการประหารชีวิต และยึดทรัพย์สินทั้งหมดรวมทั้งลูกและเมียของขุนไกรด้วย ทางพายแก้วที่แอบตามมาดูพ่อทำงาน กลับต้องมาเห็นภาพพ่อถูกตัดหัวต่อหน้าต่อตา นั่นทำให้พายแก้วรีบกลับบ้านไปหาแม่ แต่พอมาถึงนางทองประศรีก็รีบพาพายแก้วหนีจากการตามล่าของพวกทหาร ซึ่งก็โชคดีที่ทั้งสองแม่ลูกรอดมาได้ นางทองประศรีจึงตัดสินใจ พาลูกไปหาญาติที่เมืองกาญจนบุรี และให้พายแก้วบวชเรียนเป็นเณรอยู่ที่วัดส้มใหญ่ โดยมีท่านสมภารบุญ เป็นอาจารย์ฝึกสอนวิชาอาคมต่างๆให้ วันเวลาผ่านไปจนเณรแก้วอายุครบ สิบห้า ปี ท่านสมภารบุญก็ไม่มีวิชาใดๆจะสอนแล้ว ท่านจึงส่งเณรแก้วไปที่วัดป่าเลไลวรวิหาร และฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านสมภารมีเพื่อเรียนต่อ เณรแก้วก็ตั้งใจเรียนจนสำเร็จวิชาอาคมต่างๆ จนเมื่อถึงเวลาอันสมควร ท่านสมภารมีก็ได้มอบตำราอาคมที่ขุนไกรได้ทำไว้ให้เณรแก้ว โดยตำรานี้มีทั้งคุณและโทษ ซึ่งก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ครอบครองว่าจะใช้มันไปในทางไหน และวันเวลาก็ผ่านไปจนเณรแก้วเติบโตเป็นชายหนุ่มรูปงาม และก็สำเร็จวิชาอาคมขั้นสูงครบหมดทุกอย่าง ทั้งสายเมตตาและคงกระพัน จนโชคชะตาก็ได้พาเณรแก้วมาพบกับหญิงที่เขาแอบชอบในอดีต ซึ่งเธอก็คือพิมพิลาไรเพื่อนในสมัยเด็กของเณรแก้ว รวมทั้งยังได้พบกับขุนช้างศัตรูตัวแสบตั้งแต่สมัยเด็กเช่นกัน พอเณรแก้วได้พบกับพิมพ์ ทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันทันที แน่นอนความรักมักทำให้คนตาบอด เณรแก้วตัดสินใจกราบลาสิกขาสึกกลับเป็นคนธรรมดา แล้วก็รีบมาหาพิมพ์ เพื่อจัดชุดใหญ่กับเธอทันที ใจร้อนกันจริงๆ วันต่อมาขุนช้างที่แอบชอบพิมพ์มานาน ก็ตัดสินใจพาแม่สื่อมาสู่ขอพิมพ์ที่บ้าน แม่ศรีประจันที่เป็นแม่แท้ๆของพิมพ์ ก็ยินดีมาก ที่จะได้ลูกเขยรวยๆแบบนี้ แต่พิมพ์ก็ไม่ยอมออกมาจากห้องสักที แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อแก้วพาแม่สื่อมาขอพิมพ์เหมือนกัน แต่พิมพ์ดันยอมออกมาจากห้องง่ายๆเลย แถมพิมพ์ยังสารภาพกับแม่ศรีประจันว่าตนได้เสียกับแก้วแล้ว จะทำยังไงได้ล่ะครับ แม่ศรีประจันก็ต้องจำใจยกพิมพ์ให้แก้วในที่สุด นั่นทำให้ขุนช้างโกรธจนแทบจะเป็นบ้า แต่ด้วยความรักที่เขามีให้พิมพ์อย่างหมดหัวใจ เขาจะยอมทำทุกทางเพื่อให้ได้พิมพ์มาครอบครองในสักวัน ตัดกลับมาที่พิมพ์ หลังจากมีความสุขได้ไม่นาน วันหนึ่ง พิมพ์ก็ดันมาเห็นแก้วแอบไปมีอะไรกับพี่เลี้ยงของเธอที่ชื่อว่าสายทอง นั่นทำให้พิมพ์เสียใจมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่หลายวัน จนวันหนึ่งที่สายทองกำลังอาบน้ำให้พิมพ์ พิมพ์ก็พูดออกมาว่าคราวหลังไม่ต้องทำให้แล้วนะข้าอาบเองได้ เรื่องนอนกับผัวก็เช่นกัน ข้าก็ทำเองได้ ไม่ต้องมาทำแทน พอสายทองรู้ว่าพิมพ์จับได้แล้ว ก็เลยพยายามกราบขอโทษที่ตนทำตัวแบบนี้ และบอกให้พิมพ์ตีพี่เท่าไหร่ก็ได้ แต่พิมพ์ก็ไม่ทำ และก็ไม่ให้อภัยด้วย จากนั้นเธอก็ลุกหนีออกมา จนอยู่มาวันหนึ่ง พระพันวษากำลังมองหานักรบที่จะไปออกศึกสู้กับพวกเชียงใหม่ ขุนช้างเลยเห็นโอกาสที่จะแย่งพิมพ์มาเป็นเมีย เลยกราบทูลให้พระพันวษาฟัง เรื่องของพายแก้ว ลูกขุนไกลที่ไปเรียนวิชาอาคมจนเก่งกล้าเหมาะมากที่จะนำทัพไปสู้กับเชียงใหม่ พระพันวษาได้ฟังแบบนั้นก็ออกคำสั่งให้พายแก้วเป็นคนนำทัพไปจัดการเชียงใหม่ทันที และจากการที่แก้วต้องไปออกรบเป็นเวลาหลายเดือน นั่นทำให้พิมพ์เริ่มมีอาการป่วยหนัก หมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย จนท่านสมภารมี แนะนำให้เปลี่ยนชื่อพิมพ์สมัยให้เป็นวันทอง เพราะชื่อพิมพิลาไลยตอนนี้มันเป็นกาลากีนี จากนั้นขุนช้างก็เริ่มแผนการ โดยการหลอกทุกคนว่าพายแก้วตายในสงคราม แล้วก็ทำการสู่ขอวันทองมาเป็นเมีย แม่ศรีประจันที่ไม่อยากเห็นลูกตัวเองเป็นม่ายเลยบังคับวันทองทุกทาง จนเธอต้องยอมกลายเป็นเมียของขุนช้างในที่สุด ส่วนทางแก้วก็สามารถเอาชนะเชียงใหม่ได้สำเร็จ แถมยังได้ลาวทอง ลูกสาวของแม่ทัพเมืองจอมทอง มาเป็นเมียเพิ่มอีกคน หลังจากนั้นแก้วก็ได้พาลาวทอง เดินทางกลับมาเข้าเฝ้าพระพันวษา และจากการที่แก้วชนะศึก เขาจึงได้รับแต่งตั้งยศเป็นขุนแผนแสนสถาน และยังได้รับทรัพย์สมบัติมากมายเป็นรางวัล ต่อไปนี้ผมจะขอเรียกแก้วว่าขุนแผนนะครับจากนั้นขุนแผนจึงรีบกลับมาบ้านเพื่อมาหาเมียสุดที่รัก แต่พอมาถึงเขาก็พบว่าพิมพ์ได้กลายเป็นเมียของขุนช้างไปซะแล้ว แถมยังเปลี่ยนชื่อเป็นวันทองอีก นั่นทำให้ขุนแผนโกรธมาก แถมยังด่าวันทองสารพัด วันทองก็พยายามอธิบาย และก้มกราบเท้าผู้เป็นสามี แต่ลาวทองก็ดันโผล่มาพอดี พอวันทองเห็นขุนแผนพาเมียใหม่กลับมาด้วย ก็แทบจะขาดใจ เลยวิ่งเข้าห้องไปผูกคอตายแต่ดีที่คนทั้งบ้านช่วยกันห้ามไว้ทันส่วนขุนแผนก็ไม่สนใจและก็พาลาวทองกลับแต่ทางขุนแผนที่ยังโกรธขุนช้างกับวันทองอยู่ก็ยกพวกมาบุกบ้านของขุนช้างแถมยังเอาเงินทองมากมายมาเทต่อหน้าแม่ศรีประจันและบอกว่านี่ไงจ๊ะแม่ศรีเงินทองของดีทั้งนั้นฉันขนมาให้ครานี้เพื่อแลกกับชีวิตไอ้ช้างกับอีวันทองก็แล้วกันในขณะที่ขุนแผนกำลังจะฟันไอ้ช้างก็ดันมีเสียงจิ้งจกร้องทักเป็นลางบอกเหตุซะก่อนทำให้ขุนแผนยังไม่ลงมือฆ่าไอ้ช้างและก็เดินทางกลับไปวันต่อมาขุนช้างได้นำเรื่องที่ขุนแผนบุกบ้านไปฟ้องพระพันวษาพระพันวษาจึงเรียกทั้งคู่มาเข้าพบและสั่งให้ทั้งสองเลิกทะเลาะกันขุนช้างแย่งวันทองมาก็จริงแต่ขุนแผนก็ได้ลาวทองเป็นเมียใหม่แล้วถ้ายังไม่หยุดทะเลาะกันเจอดีแน่แล้วภาพก็ตัดไปในตอนกลางคืนขุนแผนได้รับหน้าที่เฝ้าเวรที่หน้าป้อมแต่ระหว่างเฝ้าเวรเขาก็เห็นภาพวันทองที่กำลังร่วมรักกับไอ้ช้างจนเขาทนไม่ได้ขุนแผนจึงตัดสินใจแอบกลับบ้านไปหลับนอนกับลาวทองเพื่อที่จะลืมวันทองให้ได้แต่ความซวยก็มาเยือนเมื่อขุนช้างแอบมาเห็นตอนขุนแผนหนีเวรยามมันจึงรีบไปฟ้องพระพันวษานั่นทำให้ขุนแผนโดนลงโทษโดยการยึดทรัพย์สินเงินทองถอดยศถาบรรดาศักดิ์ส่วนลาวทองก็โดนจับมาเป็นสนมในวังแล้วตัวขุนแผนเองก็ต้องโดนหวายตีหลังหนึ่งร้อยทีและก็ถูกปล่อยกลายเป็นคนเล่ร่อนไปหลังจากสูญเสียทุกอย่างตัวขุนแผนก็ไม่เหลืออะไรนอกจากตำราอาคมที่พ่อทิ้งไว้ให้นั่นทำให้ขุนแผนเห็นด้านมืดในจิตใจตัวเองโดยตัวด้านมืดได้เกลี้ยกล่อมให้ขุนแผนออกตามหาของวิเศษทั้งสามสิ่งนั่นก็คือม้าสีหมอกกุมารทองและดาบฟ้าฟื้นที่ทรงพลานุภาพซึ่งแน่นอนขุนแผนที่โดนด้านมืดครอบงำจิตใจก็เริ่มใช้วิชาทั้งหมดที่ตนมีออกตามหาของวิเศษเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นไอ้ช้างและวันทองโดยขุนแผนได้ปลุกผีพายในป่าช้าขึ้นมานำทางหาม้าสีหมอกมันคือม้าปีศาจที่กินเลือดดั่งน้ำกินเนื้อดั่งหญ้ามันวิ่งเร็วปานพายุเสียงร้องของมันดังลั่นฟ้าหากใครได้มาเป็นพาหนะคู่ใจผู้นั้นก็จะไร้เทียมทานจนในที่สุดขุนแผนก็ตามหาตัวมันจนเจอและเขาก็ได้ใช้เชือกอาคมที่ปลุกเสกมาอย่างดีจับมันมาเป็นพาหนะคู่ใจได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ออกเดินทางตามหาหญิงสาวที่เหมาะจะนำมาสร้างกุมารทองจนวันหนึ่งขุนแผนที่กำลังพักกินน้ำอยู่ที่ลำธารเขาก็เห็นภาพนิมิตว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งมาอาบน้ำอยู่ตรงหน้าทันใดนั้นเขาก็สลบไปในระหว่างที่ขุนแผนกำลังสลบก็มีกลุ่มโจรมาพบเข้าหัวหน้าโจรที่ชื่อหมื่นหารพอเห็นว่าขุนแผนมีตำราอาคมก็คิดจะขโมยมาเป็นของตัวเองแต่ขุนแผนก็ตื่นซะก่อนหมื่นหารจึงยังไม่กล้าทำอะไร แล้วตอนนั้นเองที่ขุนแผนได้พบกับบัวคลี่ ลูกสาวของหมื่นหาญพอทั้งคู่ได้พบหน้ากัน บัวคลี่ก็ตกหลุมรักขุนแผนทันที ส่วนหมื่นหาญที่จ้องจะขโมยตำรา ก็ได้ชวนขุนแผนพักอยู่ที่ซ่องโจรก่อน ซึ่งขุนแผนก็ตอบตกลง และแน่นอนครับ บัวคลี่ที่ตกหลุมรักขุนแผนอย่างหมดหัวใจ ก็ได้เข้ามาพีกาให้เขา ในระหว่างที่ขุนแผนกำลังอาบน้ำอยู่ จนวันเวลาผ่านไปหลายเดือน บัวคลี่ก็ตั้งท้องจนใกล้จะคลอด ส่วนทางหมื่นหาญที่ยังไม่ได้ตำราของขุนแผนสักที ก็เลยใช้แผนสุดท้าย โดยการสะกดบัวคลี่ให้นำยาพิษไปให้ขุนแผนกิน แต่ขุนแผนก็รู้ทัน เลยปาถ้วยยาพิษทิ้ง และก็คลายมนต์สะกดให้บัวคลี่ จากนั้นขุนแผนก็เข้าไปคุยกับหมื่นหาญแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่สุดท้ายก็ตกลงกันไม่ได้ หมื่นหาญจึงยิงขุนแผนทิ้ง แต่ปรากฏว่าขุนแผนไม่เป็นอะไรเลย แถมยังลุกขึ้นมา และพาบัวคลี่หนีออกจากซ่องโจรไปอีก และในระหว่างที่ทั้งคู่แวะพักอยู่กลางป่า ด้านมืดในจิตใจของขุนแผนก็ออกมา และสั่งให้เริ่มพิธีทำกุมารได้แล้ว แต่ขุนแผนก็ยังลังเล เพราะเขารู้ว่าบัวคลี่นั้นรักเขามากแค่ไหน แต่สุดท้ายด้านมืดก็เป็นฝ่ายชนะ และตอนที่บัวคลี่กำลังหลับ ขุนแผนก็ได้ใช้มีดกรีดท้องของบัวคลี่ และควักเอาทารกน้อยออกมาอย่างบ้าคลั่ง และก็ได้เริ่มทำพิธีกรรม สร้างกุมารทองทันที โดยการนำร่างทารกน้อย มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนที่ฟ้าจะสาง แล้วจึงลงรักปิดทอง จนออกมาเป็นกุมารพายที่มีฤทธิเดชในที่สุด ทางหมื่นหาญกับพวกที่ตามมา ก็มาพบศพของบัวคลี่ระหว่างทาง นั่นทำให้หมื่นหาญยิ่งโกรธแค้นขุนแผนมากขึ้นเป็นทวีคูณ ส่วนทางขุนแผนก็ได้เริ่มสร้างของวิเศษชิ้นที่สามโดยการนำเหล็กขึงศพมาหล่อ และตีเหล็กนั้นให้กลายเป็นดาบที่มีเนื้อสีเขียวคล้ายปีกแมลงทับ ส่วนด้ามทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์มียันพุทธจักร จนเสร็จสิ้นออกมาเป็นดาบที่ทรงพลานุภาพ ซึ่งมันมีชื่อว่า ดาบฟ้าฟื้น ทางหมื่นหาญกับพวกก็ตามตัวขุนแผนจนเจอ แต่ก็สายไปซะแล้ว เพราะตอนนี้ขุนแผนได้ของวิเศษทั้งสามมาครบหมดแล้ว และก็ไม่มีใครหน้าไหน จะเอาชนะเขาได้อีกต่อไป และเมื่อขุนแผนกวัดแกว่งดาบ ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาฆ่าพวกหมื่นหาญตายกันหมด จากนั้นขุนแผนก็รีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของขุนช้าง เพื่อจะขโมยวันทองคืน เมื่อไปถึงเขาก็ได้ร่ายมนต์สะเดาะก่อน แต่ก็ดันเข้าห้องผิดไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าแก้วกิริยา โดยเธอนั้นถูกพ่อพามาขายในบ้านขุนช้าง ขุนแผนได้ฟังดังนั้น จึงมอบอัดไว้ให้เธอสำหรับไถ่ตัวเพื่อเป็นอิสระไม่ต้องมาเป็นทาสอีกต่อไป นั่นทำให้แก้วกิริยาเริ่มมีใจให้ขุนแผน ส่วนขุนแผนก็หาห้องขุนช้างจนเจอ และเขาก็เดินเข้าไป ฟันผ้าม่านจนขาด และก็ฉุดตัวนางวันทองขึ้นหลังม้า และก็หนีเข้าป่าไป ทางพวกของขุนช้างก็พยายามไล่ตาม แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ทางขุนแผนกับวันทองหลังจากปรับความเข้าใจกันได้ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในป่าเป็นเวลาหลายเดือนจนวันทองนั้นตั้งท้องส่วนขุนช้างที่ต้องการวันทองคืนเลยไปเล่าความเท็จให้พระพันวษาได้ฟังว่าขุนแผนนั้นตั้งตัวเป็นกบฏทำให้พระพันวษาประกาศออกหมายจับขุนแผนและออกคำสั่งให้ทหารไปจับตัวนางทองประสีแม่ของขุนแผนไว้ด้วยวันหนึ่งขุนแผนได้เดินเข้ามาหาซื้อของในตลาดและก็บังเอิญได้ยินชาวบ้านคุยกันเรื่องที่ทหารจับตัวแม่ของตนไว้ขุนแผนที่ไม่อยากเห็นแม่ของตนเดือดร้อนจึงตัดสินใจพาวันทองกลับเข้าเมืองและทำการมอบตัวเพื่อสู้คดีว่าตนนั้นไม่เคยคิดเป็นกบฏหลังจากที่พระพันวษาฟังความทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกว่าขุนช้างขุนแผนนี่มันร้ายพอกันเลยตัดสินใจไม่ลงโทษทั้งสองคนเพราะทั้งคู่เคยทำความดีความชอบเอาไว้ก็มากแต่ขุนแผนก็ดันมาขอลาวทองคืนทำให้พระพันวษาโมโหมากอุตส่าห์ไม่เอาโทษแต่ยังจะมาขอเมียคืนอีกพระพันวษาเลยสั่งจำคุกขุนแผนตลอดชีวิตจบเลยครับแบบนี้ส่วนวันทองก็ต้องจำใจกลับไปอยู่กับขุนช้างตามเดิมจนในที่สุดเธอก็ให้กำเนิดลูกชายและตั้งชื่อลูกว่าพลายงามทางขุนแผนที่อยู่ในคุกก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเท่าไหร่เพราะเขาได้แก้วกิริยามาคอยดูแลอยู่ตลอดหาข้าวหาน้ำให้กินและตอนไม่สบายเธอก็เช็ดตัวดูแลอย่างดีจนในที่สุดแก้วกิริยาก็กลายเป็นเมียขุนแผนอีกคนภายในคุกเลยเกรงใจคนอื่นบ้างก็ได้วันเวลาผ่านไปขุนช้างที่รู้ว่าพายงามไม่ใช่ลูกของตนก็วางแผนล่อพายงามไปฆ่าทิ้งในป่าแต่ก็ทำไม่สำเร็จทำให้พายงามหนีไปอยู่กับย่าคือนางทองประสีที่กาญจนบุรีทองประสีเลยพาพายงามไปบวชเป็นเณรเหมือนตอนที่พาขุนแผนไปบวชในตอนเด็กวันหนึ่งท่านสมภารมีก็ได้พาพายงามมาเยี่ยมผู้เป็นพ่อภายในคุกพอขุนแผนได้เห็นหน้าลูกชายก็ทำให้เขาคิดได้และจะขอกลับตัวเป็นคนดีจริงๆสักทีจนเวลาผ่านไปถึงสิบเจ็ดปีพายงามที่โตเป็นหนุ่มก็ได้สึกออกมาและเข้ารับราชการเป็นทหารในวังจนเมืองเชียงใหม่คิดก่อกบฏอีกครั้งพระพันวษาจึงมอบภารกิจให้พายงามนำกองทัพไปจัดการเมืองเชียงใหม่เพราะเห็นว่าพายงามนั้นเป็นลูกของขุนแผนแสนสถานคงจะเก่งไม่แพ้พ่อแน่นอนแต่ผลปรากฏว่าโดยความอ่อนประสบการณ์พลายงามนั้นสู้ฝ่าเชียงใหม่ไม่ได้เลยเพราะรอบนี้ทางเชียงใหม่ได้เสริมทัพด้วยของมนต์ดำที่มีพลังมากทำให้พระพันวษาตัดสินใจปล่อยตัวขุนแผนและนักโทษที่มีฝีมือตามไปช่วยพายงามออกรบระดับขุนแผนพอได้ลงสนามอีกครั้งก็โชว์ความเทพให้ทุกคนได้ประจักษ์โดยการควบม้าสีหมอกออกลุยและเสกกุมารทองไปจัดการกลุ่มทำพิธีของพวกเชียงใหม่สุดท้ายก็ใช้ดาบฟ้าฟื้นฟันใส่พวกเชียงใหม่เพียงครั้งเดียวศัตรูที่ดาหน้าเข้ามาก็พากันตายเป็นแถบจนทัพของพายงามนั้นได้รับชัยชนะในที่สุดหลังจากสร้างความดีความชอบขุนแผนก็ได้ยศตำแหน่งกลับคืนกลายมาเป็นทหารเอกเต็มตัวอีกครั้ง หลังจากนั้นขุนแผนก็คิดได้ว่าเขาควรจะหยุดสักที เขาจึงตัดสินใจทิ้งทุกอย่างโดยการเผาตำราเวททิ้งและส่งกุมารทองลูกคนแรกของเขาให้ไปเกิด ทางพายงามที่เห็นพ่อกำลังจะทิ้งดาบฟ้าฟื้นก็ได้เข้ามาห้ามไว้และก็ขอให้พ่อมอบดาบเล่มนั้นให้ตนเถิดเพราะเขาเองก็อยากจะเป็นยอดนักรบแบบพ่อขุนแผนจึงสอนลูกชายว่าเป็นแบบพ่อมันดีตรงไหนตัวพ่อเองไม่มีอะไรเลยนอกจากบาปพอพูดจบเขาก็โยนดาบฟ้าฟื้นทิ้งลงน้ำไปทันที ส่วนพายงามที่เข้าใจในตัวพ่อก็ได้วางแผนจะให้พ่อกับแม่คืนดีกันเลยบอกให้ขุนแผนไปรออยู่ที่เพิงพักไร่ฝ้ายแล้วก็ไปฉุดตัวแม่ออกมาจากบ้านของขุนช้างพร้อมบอกความจริงให้วันทองได้รู้ว่าขุนช้างมันเคยจะฆ่าเขาในตอนเด็กแต่โชคดีที่เขารอดมาได้จากนั้นพลายงามก็พาวันทองไปส่งที่เพิงพักไร่ฝ้ายเพื่อรอขุนแผนส่วนทางขุนช้างก็โกรธมากเลยนำเรื่องไปฟ้องพระพันวษาอีกครั้งพระพันวษาจึงสั่งให้ทหารไปจับตัววันทองมาเข้าเฝ้าและท่านก็ได้ถามวันทองว่าสรุปเองจะเลือกใครแต่วันทองก็ลังเลตอบไม่ได้พระพันวษาก็ยิ่งโมโหตลอดเวลาที่ผ่านมาขุนช้างขุนแผนทะเลาะกันก็เพราะว่าวันทองเป็นต้นเหตุมาตลอดพระพันวษาจึงถามอีกครั้งว่าเองจะเลือกใครสุดท้ายวันทองก็ได้บอกว่าขุนแผนตนก็รักส่วนขุนช้างก็ผูกพันดูแลอย่างดีมาโดยตลอดเลือกไม่ได้จริงๆพระพันวษาได้ฟังดังนั้นก็ด่าวันทองยกใหญ่อีนี่มึงจะมักมากไปถึงไหนจะเอาถึงสองผัวเลยหรืออีวันทองสองใจจากนั้นก็ได้สั่งให้ทหารเอาวันทองไปแห่ประจานรอบเมืองและก็ทำการตัดหัวทิ้งโดยเอาใบตองมาลองอย่าให้เลือดของวันทองตกใส่แผ่นดินเป็นอันขาดพอขุนช้างได้ยินแบบนั้นก็พยายามขอร้องให้ทุกคนช่วยวันทองแต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ขุนช้างจึงไม่มีทางเลือกเลยขอให้เพื่อนในราชการไปตามขุนแผนให้ไปช่วยวันทองทีพอขุนแผนรู้เรื่องก็รีบมุ่งหน้าไปที่ลานประหารทันทีและในขณะที่เพชฌฆาตกำลังจะลงดาบขุนแผนก็กระโดดเข้ามาเอาหลังรับดาบไว้ทันพอดีและบอกวันทองให้หนีไปด้วยกันแต่วันทองก็บอกว่าไม่ไปหนีไปแล้วยังไงตลอดเวลาปากพี่บอกว่ารักข้าแต่ก็ยังมีหญิงอื่นเข้ามาตัวข้ารักพี่มาทั้งชีวิตวันนี้ข้าขอรักตัวเองบ้างปล่อยให้อีวันทองสองใจมันตายไปเถิดให้มีแต่พิมพิลาไลยอยู่ในใจพี่ก็พอจากนั้นพวกทหารก็ลากตัวขุนแผนออกมาและเพชฌฆาตก็เร่งทำพิธีต่อส่วนทางพายงามที่ได้ธงอภัยโทษจากพระพันวษามาแล้วก็รีบมุ่งหน้ามาที่ลานประหารแต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เพชฌฆาตลงดาบประหารวันทองจนศีรษะกระเด็นออกจากร่างและน้ำตาของชายทั้งสามคนที่รักเธออย่างหมดหัวใจก็ไหลลินออกมาไม่หยุดแล้วหนังของเราก็ได้จบลงตรงนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับขุนแผน สองห้าสี่ห้า แล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดหนึ่ง คะแนน ส่วนทางเว็บมะเขือเน่า ฝ่ายนักวิจารณ์ไม่มีการลงคะแนนใดๆ แต่ทางคนดูทั่วไปอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกร็ดความรู้เล็กน้อย ข้อที่หนึ่ง หนังเรื่องนี้ทำรายได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านบาท ส่วนทางทุนสร้างไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา ข้อที่สอง ผู้กำกับเรื่องขุนแผน สองห้าสี่ห้า คือคุณธนิตจิตนุกูล ผู้กำกับมากความสามารถที่มีผลงานชิ้นเอกคือ หนังเรื่องบางระจัน สองห้าสี่สาม นั่นเองครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชม ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ